สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาฝึกประสบการณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะ วันนี้เราจะพาชมโรงเรียนเทศบาลบุรพาค่ะ
เทศบาลบูรพา อุบล เราสร้างคนให้รักชาติศาสนา รู้หน้าที่มีวินัยใจเมตตา ทั้งวิชา เลิศล้ำทำนำใจ วินัยดีมีวิชากีฬาเด่น สมชื่อเป็นโรงเรียนแห่งชุมชนไทย วัฒนธรรมของชาติของเผ่าไทย ดำรงไว้ให้คงอยู่คู่ชาติไทย ลูกเหลืองแดงพี่น้องรักสามัคคี สร้างคนดีมีวิชาสู่สังคมไทย ศิษย์เบิกบานวิชาการกล้าไกล เชิดชูไว้ แด่นามลูกเหลืองแดง เคารพครูชูเชิดชาติศาสน์กษัตริย์ รู้ประหยัดรู้อดออมพร้อมหวงแหน เอกลักษณ์ไทยให้คงอยู่คู่เขตแคว้น พอตัวแทนมุ่งมั่นสร้างสรรค์ไทย ลูกเหลืองแดงพี่น้องรักสามัคคี